สวยเก่งมากไปด้วยความสามารถและเสน่ห์ล้นตัวที่ทำให้ไม่ว่าใครก็ตกหลุมรักสำหรับนางเอกสาวยิ้มหวานจากวิกสามพระรามสี่นิชาณัฏฐณิชาดังวัฒนาวนิชนิชาเธอเป็นสาวเชียงใหม่โดยกำเนิดเมื่ออายุ สิบเจ็ด ปีเธอได้รับการชักชวนจากผู้จัดการส่วนตัวให้เข้าสู่วงการบันเทิงซึ่งทำให้เธอได้ก้าวเข้ามาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องสามและเปลี่ยนชื่อจากใบเฟิร์นเป็นนิชาสำหรับนิชาปีนี้ถือเป็นปีที่แปดที่เธอเป็นที่รู้จักในฐานะนางเอกซึ่งหากย้อนไปในวัยเด็กนิชาบอกเล่าถึงตัวเองว่าตัวเธอนั้นเป็นเด็กสาวขี้อายชอบวาดรูปซึ่งห่างไกลจากคำว่าดาราสุดๆแต่เมื่อโอกาสในการก้าวออกจาก safe zone มาเคาะประตูแล้วเธอก็ไม่ลังเลที่จะคว้าไว้แม้จะไม่เคยรู้ว่าการแสดงจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปโดยสิ้นเชิงผลงานการแสดงเรื่องแรกของนิชาก็คือเรื่องทองเนื้อเก้าเธอรับบทเป็นนักแสดงรับเชิญเท่านั้นก่อนจะได้รับบทนางรองในละครเรื่องคิวบิกสะใภ้เจ้าและได้ขึ้นแท่นนางเอกครั้งแรกในละครเรื่องนางอายประกบคู่กับพระเอกเกรทวรินทร์ซึ่งในวันที่โลดแล่นในวงการมายามานานเกือบสิบปีนิชาไม่เคยยกตัวเองว่าเธอคือดาราแต่เป็นนักแสดงที่ใช้พรแสวงในการเข้าถึงบทบาททุกๆตัวละครที่เธอได้รับนิชาไม่ปฏิเสธว่ายากเธอยอมรับว่าตนเองยังไม่เก่งและยังต้องเรียนรู้การแสดงอีกมากดังนั้นเธอจึงมีความสุขทุกครั้งที่ผู้ชมให้การยอมรับในฝีมือของเธอผลงานที่นิชายกให้เป็น masterpiece สำหรับเธอก็คือละครเรื่องเสน่ห์นางงิ้วกับบทบาทบงกฎที่เธอจะต้องแบกทั้งบทดราม่าและการแสดงงิ้วซึ่งขณะที่รับบทนี้เธอเองยังถือว่าเป็นนักแสดงน้องใหม่ที่ยังขาดประสบการณ์หลายด้านดังนั้นบทบาทที่ยากและไกลตัวแถมยังพ่วงมากับการถ่ายทำอันหนักหน่วงจึงเป็นความท้าทายที่นิชาอยากข้ามผ่านมันไปให้ได้ละครเรื่องนี้จึงเป็นผลงานที่นิชาภูมิใจในตัวเองมากๆปัจจุบันนิชาถือเป็นนางเอกที่แฟนละครช่องสามให้การยอมรับในฝีมือเธอได้เปล่งประกายในหลายๆบทบาทไม่ว่าจะบทเพื่อนนางเอกแสนดีในละครเรื่องคลื่นชีวิตหรือบทนางเอกจอมโกะในละครเรื่องกามเทพซ้อนกลนางเอกสอง character ในละครเรื่องเพลิงพรางเทียนบทบาทนางเอกแสนอ่อนหวานและหลายสุดขั้วในละครเรื่องดวงใจในมนตราซึ่งสำหรับสายตาคนดูต้องบอกว่าละครเรื่องเพลิงพรางเทียนและดวงใจในมนตราเป็นผลงานการแสดงขึ้นหิ้งของนิชาไม่แพ้เสน่ห์นางงิ้วไม่ว่าจะเป็นสีหน้าแววตาที่เธอส่งมาถึงคนดูผ่านตัวละครทั้งสองเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าน่าขนลุกในพัฒนาการของนางเอกสาวยิ้มสวยคนนี้และในปี สองพันยี่สิบสอง เธอก็เตรียมผลงานคุณภาพมาฝากคนดูไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องเกมปรารถนาสะใภ้สายสตรองและสาบซ่อนรักนอกจากความสามารถที่เป็นที่ประจักษ์หลายคนก็ชื่นชอบนิชาในบทบาทของดาราสาวที่ควงคู่มากับคู่จิ้นโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์โตโน่นิชา ทั้งคู่ร่วมงานกันครั้งแรกในละครเรื่องกามเทพซ้อนกล ซึ่งเคมีของทั้งคู่ในละครก็ทำปฏิกิริยาต่อคนดูทันทีทำให้ทั้งคู่กลายเป็นคู่จิ้นขวัญใจมหาชนครับ เหตุผลที่ทำให้หลายคนชื่นชอบคู่โน่นิ นอกจากจะชอบในผลงานแล้ว ก็ต้องยกเครดิตให้การวางตัวที่เป็นธรรมชาติ และไม่สร้างกระแสหวือหวาเรียกเรตติ้ง ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้สานสัมพันธ์จากคู่จิ้นไปเป็นคนพิเศษของกันและกัน นิชาไม่ได้ให้ความสำคัญกับคำว่าแฟน ซึ่งเธอนิยามความสัมพันธ์กับโตโน่คนพิเศษของเธอว่าเป็นคนที่รัก หวังดีต่อกัน และปรารถนาที่จะมอบสิ่งดีๆให้กันและกัน ด้านหนุ่มโตโน่เขาก็ยกให้นิชาคือหนึ่งในกำลังใจของเขา และเขายังเคารพและชื่นชอบในการเป็นหัวหน้าครอบครัวของนางเอกในดวงใจคนนี้อีกด้วยครับ ตัวตนที่น่าชื่นชม และ passion ที่จะไม่หยุดพัฒนาฝีมือตนเองของนิชา เชื่อว่านางเอกสาวคนนี้เธอจะเดินไปได้ไกลในเส้นทางมายาสายนี้แน่นอนครับ